สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เมื่อคืนแอดกลับดึกนะครับ ทั้งส่งของที่ชัยภูมิแล้วก็บุรีรัมย์นะครับ ก็ไปได้รถคันนี้มาครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับ ตัวนี้คือรถ L2201 นะครับ kubota L2201 รถคันนี้คืออาการคือมันจอดไว้นานครับ <coughs> อาจจะเป็นที่หัวฉีดนะครับไอ้เครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดพอมีเวลาว่างเดี๋ยวรื้อให้ดูครับว่ามันเป็นอะไรครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักมาทางเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ก็ได้ครับแอดอาจจะนอนน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้เสร็จนะครับคันนี้ทดสอบระบบให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ชมนะครับ ใครที่ติดตาม หรือว่าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ